สวัสดีครับ วันนี้ผลงาน เดินสนามพระเครื่องสายใต้ใหม่นะครับ ก็ เดี๋ยวเราได้พระอะไรกันก่อนอื่นเนี่ยจะไปดูพระผลงาน อ่าผมมาประชาสัมพันธ์ครับพี่ๆครับ ตอนนี้ทางช่องเมคินชาแนลใน YouTube จะไม่ใช่การสอนดูพระอย่างเดียวแล้วนะครับ เผื่อใครยังไม่ทราบ ตอนนี้ผมมาไลฟ์สดใน YouTube แล้วนะ อ่าอาทิตย์หนึ่งประมาณสองวัน อาจจะเป็นวันจันทร์ หรืออังคารประมาณนี้นะครับ นะช่วงสองทุ่มครึ่งนะครับ อาทิตย์ละสองวันนะ นะครับ มีไลฟ์สดแบ่งปันพระเครื่องแท้สากล เพราะว่าเวลาผมทำคลิป <coughs> ผมทำคลิปสอน สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีคนคอมเมนต์ถามเยอะเลยว่าผมปล่อยไหมมีแบ่งปันไหมนะครับ จริงๆอ่ะผมอ่า ไลฟ์สดขายหน้าเฟซหน้าเพจนะครับ แต่ไม่เคยไลฟ์ที่ YouTube เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมไลฟ์ YouTube แล้วนะนะครับอ่า วันนี้ผลงานอะไรบ้างไปดูกัน นี่นะครับ อันนี้เป็นสมเด็จหลวงพ่อสุด นะครับ สมเด็จหลวงพ่อสุดวัดกาหลงเขาเรียกว่าสมเด็จผงน้ำมันออกวัดโพไซร้อยเอ็ด อันนี้ปีสองห้า เผื่อใครชอบพระสมเด็จแล้วเป็นเกจิปลุกเสกแล้วก็แท้ทันหลวงพ่อสุด อันนี้ปัจจุบันแค่หลักร้อยนะครับ ไม่แพงนะ ไม่ถึงพันนะครับ ไม่ถึงพัน อันนี้เหรียญน้ำเต้าหลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับนะครับ เหรียญน้ำเต้าปีสองห้า นะ ทั่วไปก็อันนี้เป็นบล็อกไม่รางคู่ก็คือบล็อกธรรมดา ทั่วไปก็จะอยู่ประมาณพันนิดๆ แต่อันนี้ซื้อเกินเพราะว่าสวยมากนะครับ นะ หยดน้ำใบโพหลวงพ่อพรหม นะครับ หลังนาคปกหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะครับ อันนี้สภาพสวยโหดนะครับ อันนี้ก็ พันกว่าบาทนะครับ พันนิดๆ อันนี้ทีเด็ดเลยนะครับ นัด ดูไว้นะครับ อันนี้มีเหมือนมีลูกค้าสั่งแล้วนะครับ อันนี้เป็นเสือหมอบจีวรแลบปีสองห้าหนึ่งเก้าสภาพสวยมากนะครับ ปัจจุบันสวยทั่วไปก็ประมาณ สองพัน บวกลบ แต่อันนี้คือมันจะไม่มีเพดานเลย นะ ซึ่งเราก็ซื้อเกินนะ ซื้อเกินเยอะนะครับ อันนี้ครับ ตอนนี้ก็น่าซื้อไม่แพ้กันครับ เหรียญหลวงพ่อเนื่องปีสองห้าหนึ่งเจ็ด หลวงพ่อเนื่องปีหนึ่งเจ็ดนะครับ แต่ก่อนก็ สามพัน กว่าบาทครับ ปีหนึ่งเจ็ดแบบนี้นะครับ เนื้อฝาบาท ตอนนี้ก็นะสภาวะเศรษฐกิจแล้วก็ ปีสองปีที่ผ่านมาเงินคนไปจมกับพระใหม่เยอะนะครับ ทุกหลวงพ่อก็เลยปรับลงมา ยกเว้นหลวงพ่อเกษมที่ยังแรงอยู่ ทุกหลวงพ่อก็ราคาก็จะย่อลงมานะครับ ซึ่งก็เป็นโอกาสให้กับคนที่อยากได้สะสมนะครับ นี่แบบนี้แต่ก่อน สองพัน กว่า สามพัน นะพี่ ตอนนี้ก็เนื้อฝาบาทกระไหลทองสวยๆแบบนี้เนี่ย แค่พันนิดๆเองนะ อันนี้ก็ซื้อมาซื้อติดมาฝากพี่ๆใน YouTube นะ นะแต่ถ้าเกิดว่าพี่ๆใน YouTube ไม่ได้ซื้อคือผมขายได้อยู่แล้วนะครับพระพวกนี้นะครับหรือว่าคนที่สั่งก็ตามถ้าไม่สั่งแล้วไม่เอาผมขายได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมจะไม่ไม่หาพระตามคนสั่งก็คือผมจะรอเจอเท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าคนสั่งมาแล้วเราไปตามหาตามซื้อจากคนอื่นไปให้ลูกค้าเนี่ยพูดตรงๆเลยว่าลูกค้าจะได้แพงเพราะว่าเรารีบไง เราอยากได้อะเราบางทีเราอยากได้กำไรแค่น้อยนิดแต่เวลาเราไปตามต่อตามซื้อตามถามซื้อถามหากับคนอื่นมันก็จะได้ราคาที่แพงเกินจริงนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องถ้าเป็นลูกค้าผมก็ต้องทำใจรอนิดนึงเพราะผมปล่อยรอให้มาเองนะผมจะไม่วิ่งหาวิ่งขอซื้อจากคนอื่น นะครับผมจะรอให้เจอเองนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดอันนี้เขาเรียกว่าเหรียญเสือเพ่นพิมพ์เล็ก หรือว่าเรียกสั้นๆว่าเสือน้อย นะครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับสภาพสวยอันนี้ทอง หนึ่งจุดสี่ กรัมนะทอง หนึ่งจุดสี่ กรัมมือหนึ่งก็ถ้ามือหนึ่งตอนนี้ก็อยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับ สี่พัน กว่าบาทเกือบ ห้าพัน นะ ทองแพงมาก อันนี้เสือเพ่นเสาห้าสองสาม นะครับทองก็ หนึ่งจุดสี่ เหมือนกันนะก็ทองเกือบ ห้าพัน ละ นะอันนี้ทองมือหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็นทองนานแล้วนะครับแต่ไม่ได้ใช้นะเจ้าของซื้อเก็บนะครับอ่า นะเป็นงานกรอบทองผมเองนะเป็นกรอบทองผมเองถ้าเป็นงานตัวหัวเต่าแกะลายแบบนี้ก็คือจะเป็นงานผมทั้งหมดนะครับแต่มันก็จะวนเวียนป้วนเปี้ยนในวงการนี่แหละซึ่งอันนี้เป็นลายเก่าเพราะลายใหม่มันจะบางกว่านี้นะทองมันแพงแต่อันนี้สมัยทองที่บาทยังยังบาทสี่หมื่นอยู่สี่หมื่น สี่หมื่นหน่อยๆอยู่มันก็เลยทำแกะลายลึกหน่อยได้ นะครับ อ่าและอันนี้ทีเด็ดเลยนานๆจะได้มาสักครั้งหนึ่งนะครับสภาพสวยยิ่งไม่ต้องพูดถึงยิ่งหายาก นะผมมีสภาพหย่อนกว่านี้แต่เป็นทุนเก่าแพงกว่านี้เยอะเลยนะครับ นี่ปัจจุบันก็น่าซื้อมากอันนี้เขาเรียกว่าเหรียญอ่าไพ่ป๊อกหรือว่าเหรียญสี่เหลี่ยมหน้าเสือหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ